สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเก็บพริกนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ แดงๆเงี้ย เผ็ดกำลังดีนะครับไม่เผ็ดมาก ถ้าอย่างนี้นะครับ อย่างเขียวๆอยู่เนี่ย จิ้มกะปิกินกับก๋วยเตี๋ยว เผานิดหน่อยนี่โคตร แซ่บเลยครับ ไม่เผ็ดมากนะครับ พอดีกิน นี่ถ้าอย่างนี้ชอบเผ็ดขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับ แดงๆเนี่ยความเผ็ดก็จะเพิ่มขึ้น นี่อวบๆเลยครับ เอาไปทำน้ำพริก สำหรับใครที่ไม่ชอบเผ็ดนี่เอาแบบนี้นะไปทำเป็นน้ำพริกนะครับ น้ำพริกอะไรนะเขาเรียกน้ำพริกหนุ่มใช่ไหมที่เขาทำ แกงหน่อไม้นะครับเนี่ยถ้าแกงหน่อไม้ใส่เนี่ยโอ้โห อย่างนี้เลย ใส่ลูกโดดลูกโดดเขาเรียกลูกโดด ถ้าเราทุกคนปลูกผักกินเองได้นะครับ ก็ เป็นทางออกที่ดีมากนะครับ ในกรณีมี เหตุ ไม่คาดคิดนะครับภัยสงครามอย่างเงี้ย เกิด เหตุการณ์มาถ้าเรายังมีที่มีทางปลูกพืชผัก ได้นะเงินทองมันไม่มีค่าแล้วอย่างน้อยก็จึงมี แหล่งอาหารของเรา เพราะทุกวันนี้เราก็ต้องซื้อกินนะครับ ทั้งที่มีที่มีทาง มีพื้นที่ว่างข้างบ้าน ก็ยังไม่ปลูกกันนะครับเพราะทุกคนคิดว่ามันยากแต่ถ้าลองปลูกแล้วจะรู้นะว่ามันง่ายอยู่ไม่ยากหรอกครับ อันนี้ผมก็ปลูก ไม่ได้ยากเลยนะครับก็เก็บเมล็ดพันธุ์แบบ ที่ร่วงไปนี่แหละมาขยายแล้วก็มาลงแปลงแต่ปีนี้ผมก็จะ ทำการขยายเมล็ดพันธุ์อีกเพราะว่า เป็นพริกที่ทนมาก และปลูกไว้อยู่ได้นานมากครับเนี่ยนี่รุ่น2แล้วนะครับเนี่ย เก็บไม่หมด เก็บไม่หวาดไม่ไหว นี่วันนี้เก็บ เอาเฉพาะลูกที่แบบกำลังดีเหลืองๆครับไม่เผ็ดมาก ไปทำน้ำพริก คิดว่าจะมีเมนูแกงหน่อไม้ด้วยนะครับวันนี้ จะเอาลูกอ่อนๆ ไปเป็นลูกโดดนะครับ ก็ได้เยอะแล้วนะไม่เอาเยอะเอาวันละกำก็พอ หันมาทางนี้ครับ ใบนางรักครับ นี่คือใบนางรักของเราอันนี้ผมต้องเก็บออกนะครับเพราะว่ามันมีดอกไม่อยากให้มัน แก่เดี๋ยวมันถ้าพอดอกมันแก่ต้นมันจะ ตายนะ เราต้องเก็บออกถ้าเจออย่างนี้นะครับปล่อยให้เขาเป็นวัยรุ่นอยู่ตลอดนะให้เขาเป็นสาวอยู่ตลอด นี่อย่างนี้ผมก็จะเริ่มเก็บแล้วครับ วันนี้ก็เก็บได้เยอะแล้ว โอเคครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากๆนะครับ